สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ตามสัญญาค่ะ วันนี้ครูหญิงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า อุปกรณ์การใช้ในการประกอบอาชีพของตำรวจคืออะไรคะ ไม่รู้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของตำรวจนะคะเด็กๆ มีปืน กุญแจมือ นกหวีด พี่ทหารล่ะคะ มีปืนเหมือนกันกับตำรวจค่ะเด็กๆ คุณครู มีกระดาน มีชอล์ก มีหนังสือ และอุปกรณ์อื่นๆ ที่ใช้ประกอบจัดการเรียนการสอน ให้เด็กๆเรียนหนังสือเก่งๆค่ะ พี่พยาบาล มีเข็มฉีดยา มียาเพื่อรักษาผู้ป่วย คุณหมอมีอุปกรณ์ในการตรวจเพื่อรักษาคนไข้ค่ะ เช่น ที่ฟัง เข็มฉีดยา ยารักษาโรคต่างๆค่ะ ชาวนาจะมีเคียวสำหรับเกี่ยวข้าวนะคะ มีหมวกสำหรับกันแดดด้วย เพราะชาวนาต้องอยู่กลางแดดค่ะ พ่อครัวมีกระทะ ตะหลิว หม้อนะคะเด็กๆ เอาไว้สำหรับทำอาหารค่ะ และยังมีอีกมากมายหลายอาชีพค่ะ ที่ใช้เครื่องมือในการประกอบอาชีพที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพแต่ละอาชีพแล้วนะคะ วันนี้ครูหญิงขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ